คลิปนี้พี่นนท์อยากจะเป็นคนดีครับ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นหลังจากที่เราเนี่ยเป็นคนชั่วชอบแกล้งคนอื่นมาตั้งนานนะ เราจะช่วยน้องโชว์แปลงร่างเป็น Chainsaw Man นะครับ จะสนุกมันฮาแค่ไหน กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะ แล้วก็ไปดูคลิปกัน เลยจริงแล้วระวังรักเรา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นเจ็บ
นายรักเราแล้ว แย่แล้วครับทุกคนคลิปนี้
โอ๊ย
คลิปหาย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้น แล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีคร
โอเคก็ขอักราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม
บ หน้าอย่างเอ๋อ
Miner คุงเวอร์ชันหน้า วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด 20 ล้านชั่วโมงในป่า jungle นั่นเอง
ในป่า jungle นี่ครับทุกคน
ใช่แล้วตอนนี้เราก็ลง mod แบบ
คือผมไม่ได้ช่วย
เยอะมา กหลาย mod เลย
คนนานแล้วคือแบบว่า
นั่นแหละทุกคนแล้ว
น้องๆเมนแต่แบบว่า
ผมจะขึ้นมาบนนี้ทำไมเนี่ย
พี่นนท์แกล้งหน่อยพี่นนท์แกล้งหน่อยคือผมไม่เอาแกล้งนะครับผมอยากช่วยบ้างนะครับทุกคน
เราต้องหา วิธีลงถ้าลงแบบนี้ไปเลยไม่โดนหรอก
มาเราจะมาช่วยน้องโชว์กันนะครับอย่าลืมไปกดตามช่องโชว์นะเพราะโชว์จะ 20,000 sub แล้ว
เอาล่ะทุกคนผมมีคำถามสำหรับทุกคนนะครับผมก็คือ
กดตามช่องผมด้วยจะ500,000 แล้วเหมือนกันคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น Chainsaw Man นะครับก็คือมนุษย์แบบมนุษย์เลื่อยนะครับทุกคนอย่างนี้เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอย่างนี้ครับทุกคนปึ๊บอันนี้คือผมเป็น
การที่เราเริ่มตัดไม้กันเลย
skin โชว์นะครับแต่ว่าเป็นโชว์แบบร่าง Chainsaw Man ใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีแบบร่างเดนจิด้วยครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบ skin โชว์ก่อนแล้วกันโอเค
ตัดแค่นี้ดีกว่าขี้เกียจ
เดี๋ยวล่องหนก่อนแล้วกันไปโอเคเฮ้ยลอยหัวเอ้ยหัวลอยไปแก้ก่อนเอ้ยไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยอันนี้ไปครับ นี่ไม้64อันไม้ 60ไม้64อัน
เฮ้ยไม้จากไหนเนี่ย64 อัน โหล
นี่อุ้ยมีดอกไม้ด้วยครับทุกคน
โหล
อะไรครับ
ทุกคนมันมีไม้อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นบล็อกเหรอเป็นแบบพวก
เป็นไม้ตกลงมาจากฟ้าเดี๋ยวเอาเป็นไม้อันนี้กันอันนี้เนี่ย
ของสุ่มจากดิน ผมจำได้ว่าผมก็ไม่ได้ลงพวก Data Pack มานี่
ปึ๊บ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 
เสียอะไรอ่ะ
ไม้สู
ใครขุดดินอ่ะ
เอ้ย คุณได้มาไป 64 อันจากพระเจ้านี่
มี jungle wood มาให้ เก่งยังเลย
พระเจ้าถูกใจในตัวคุณ
เอ้ามีไอ้นี่อีกแล้ว
เดี๋ยวผมไปในนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะโผล่ไปนี้ปึ๊บ
ใคร drop มานะ
โอเคเดี๋ยวโชว์จะขุดนะครับปึ๊บแล้วผมโชว์ก็จะเจอตัวเอง
ไปขุดต่อดีกว่า
เดี๋ยวเรารอโชว์ตรงนี้ครับมาดิมาดิครับ
เ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย
นี่ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
Chainsaw Man ฮะ
ผมชื่อไหม
ทุกคนทำไมไม่ใช่ skin ผมอ่ะ
นี่ไง
สวัสดีครับ
เราเอง
คุณชื่ออะไรครับ
นี่เนี่ยยา
เฮ้ยอย่าเอามันปั่นหัวผมได้ไหมผมกลัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อ โช
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
เป็น มนุษย์
คุณไม่ใช่ skin ผมได้ไงผมชื่อโช
เป็นมนุษย์เลื่อยนี่
ไม่นะมันชื่อผม
ผมเป็นมนุษย์เลื่อย
ผมเป็นมนุษย์เลื่อยเฮ้ย
โย่แอม
คุณเลิกใช้ skin ผมได้ไหมนั่นมัน skin ผมนะ
เอาเหรอ ขอใช้ได้ไหมแลกกับ
ขอใช้ได้ไหมไม่ได้นั่นมัน skin ผมคุณไปทำ
ผมจะดูแลคุณ
skin ตัวเองสิ
ช่วยคุณเองนี่เอาไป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 เดี๋ยวผมจะช่วยโชว์เอาไหม
แลกกับผมจะช่วยดูแลคุณนั่นก็ได้ ถ้านายช่วยทำให้ฉันเอาชีวิตรอด20 ล้านชั่วโมงสำเร็จ
หุ้ยไอ้นี่ดาบอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ดาบอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะทอสอะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยพิงกี้เจลลี่ทอช
ผมก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
เยลลี่เหรอเฮ้ยทุกคนเฮ้ยนั้น
ทอชเจ๋งดี นี่อะไรเนี่ยดาบขอลองฟันหน่อย มัน
ได้
ตีนายไม่ได้เหรอ
ลองตี
โอ้ย
ตีเรา ลอง
ตีเรา
โอ้ย
อีแรงไหม เอ้ยใจเย็นอะ
อ่ะ เอาทีเดียวตายเหรอ
เอ้าไหนเขาบอกว่าเขาจะช่วยเราเอาชีวิตรอดแล้วทำไมเขามาฆ่าเราเอ้ย
เรานึกว่าไม่ตาย
เอ้ยนายฟันเราทำไมเนี่ย
โท
เรานึกว่าไม่ตายโทษโทษโอ้โห
ษ แรงมันเยอะ แรงมันเยอะด้วยนะแรงมันเยอะ
แรงมันเยอะแรงเยอะด้วยเอาล่ะนายช่วยไปขุดเหล็กมาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากได้เหล็กอย่างเยอะเลย
นี่คือตัวนาย หัวเป็นเลื่อยเห็นไหมครับทุกคน
นี่คือตัวนายไหนอะ
นี่
หัวเป็นเลื่อยเฮ้ย
ใช่ไหม คือแบบ
เฮ้ยฉันอยาก ได้แบบนายมั่งอะเจ๋งมากเลย
อยากได้เหรออยากได้เหรองั้นได้
ฉันต้องทำยังไงอะให้ได้แบบนายเอ้ยทำยังไงอะ
ทำใจไปก่อน
ช่วยโปรดสอนฉันหน่อย
เดี๋ยวได้เอง
ทำใจไปก่อนเดี๋ยวก็ได้เองอ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะหาของช่วยโชว์เราช่วยโชว์อะไรดี
ฉันไม่อยากทำใจฉันอยากได้ถั่วนายของตอนนี้เลยอยากได้ตอนนี้นะบัดนี้โอ๊ย
ไม่ได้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 อุ้ยทุกคนเราให้ชุดของ
ไม่ได้ ถ้ามีแค่เนี้ย
ไม่
อะไรวะเนี่ยไปดีกว่า
นี่ตามเรามาตามเรามาเดี๋ยวผมต้องถือเลื่อยไปด้วยก่อนมาตามเรามาปึ๊บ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 เร็วเร็วเร็ว
ไปดีนายจะพาเราไปไหน นี่จะทานโว้ว
อุ้ยทุกคนตัวนี้มีทำด้วย
เต็มไปหมดเลย
วันนี้เดี๋ยวเจ้าโชว์ อ่ะเราให้ของไปหน่อยกันมันคือเขาเรียกว่าเมอร์กอนสเกลคืออะไรอ่ะทุกคนมีชุดเกราะ
สวัสดีนายมาทำอะไรเฮ้ย มันเอาชุดอะไรมาให้เราเนี่ย
อุ้ยอันนี้ปลา
โว้วทุกคนเฮ้ย
อ่ะ ปลามีกบด้วยอุ้ยกบ
มีกุ้งให้เราด้วย
กบกบกบอุ้ยดูกบดิ
เจ๋ง อันนี้อะไรเนี่ย
น่ารัก
เนี่ยไม่ได้
กินป่ะกบอ่ะ
มันกินไม่ได้อะกบ
เอาเหรอ เอาเหรอกบกินได้นะผมว่าใครเคยกินกบคอมเมนต์
งั้นเดี๋ยวเราลงไปหาของต่อดีกว่า
งั้นเราเอาอะไรให้โชว์ดีวะมีอะไรเฮ้ย
เอาล่ะตอนนี้เรามีชุดเกราะสุดเทพแล้วเราก็มี
อะไรอ่ะ
เป็นดาบ
อุ้ย
สุดจ้าบนั่นเอง
ดาบแห่งความรักอุ้ยชุดแห่งความรักทุกคนเฮ้ยโชว์โชว์
แต่เราก็สามารถตายได้เพราะฉะนั้นเราควร save ตัวเอง
เน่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 ทุกคนครับคลิปอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวผมหาเลยให้มันสว่างให้ก่อน
นี่แร่อะไร เหมือนจะขุดไม่ได้
โชว์โชว์ครับโชว์
ใต้นี้มันเอ้ยใต้นี้มีเหล็กด้วย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาชุดอะไร ม่วงหรือ
เอาชุดอะไรอยากได้ชุดเนี้ยมีชุดไอรอนแมนไหมอยากได้ชุดไอรอนแมนมากเลย
ชมพูไม่
เราอยากบิน
มีเรามีชุดให้ครับเอาสีม่วงหรือชมพู
ม่วงหรือชมพู
เอาสีอะไร
เอา ม่วงเราชอบสีม่วง
ม่วง โอเคได้เลย
เฮ้ยนายเอาของจริงๆมาให้เราเยอะแยะเลยนายเอามาจากไหนอะ
เฮ้ย ธนูแห่งความรักธนูเว้ย
เรามีเหรอเอ้ยเจ๋ง
ธนูแห่งความ รัก
ธนูแห่งความรัก
แน่
ไหนเอ้ยเราอยากลองยิงมั่งยิงใส่เราหน่อยเราขอยิงใส่นายแทนได้ไหม
ดูครับ ยิงแล้วระวังรักเรานะโอ้โหทุกคนแย่แล้วคลิปนี้เริ่มเป็นแนวนี้แล้ว
โอ้ย ยิงแล้วระวังแล้วนะอีไม่เอาอะไปดีกว่า
ปึ๊บ ล
อี
องดูไหมลองดู จริงแล้วระวังรักเรา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นเจ็บ
นายรักเราแล้วแย่แล้วครับทุกคนคลิปนี้
โอ๊ย
ชิบหาย
ช่วยด้วยมันเจ็บอะไรไม่รู้
อ๋อเจ็บเหรอ
อ้า
ความของรักมันบาดหัวใจนายเลยเจ็บอุ้ย
ความรักมันบาดใจอีรีบไปดีกว่าเรา
โอ้คลิป
ทุกคนเรารีบไปดีกว่าใครไม่รู้
ผม ว่าไปคลิปช่วยมันเริ่มแปลกๆป่ะ
เอ้ยเรามีปีกด้วยเราบินได้ไหมอ่ะ
ต้องใช่แน่ๆ
ความรักมันบาดใจกางเกงในมันบาดตูด
คำคมอาจจะบาดใจนะครับ แต่ระวังกางเกงในอาจจะบาดตูนะครับ
คำคมบายเลครับเลใส่หน้าตัวเองไปด้วยนะเลขอแบบหน้างงๆนะเป็นหน้ามันขอตัวเองแบบงงๆนะโอเคนะ
เอ้ย
ฮะ
นายอย่ามองหน้าเราได้ไหมทำไมนายต้องแลบลิ้นด้วยเก็บลิ้นเดี๋ยวนี้
เราอยากช่วย
อิว
มีอะไรให้
เราอยากช่วย แล้วนายช่วยหุบลิ้นหน่อย
ช่วย โอเคครับโอเคครับช่วยหุดลิ้มไงต่อ
นายช่วยสร้างบ้านให้เราหนึ่งหลังหน่อยสิเราอยากได้บ้านมากเลยเราขี้เกียจสร้างนะพอดีเราสร้างไม่สวยช่วยสร้างบ้านให้เราหน่อยสิ
โอเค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 เฮ้ยทุกคน
นั่นเดี๋ยวเราจะไปหาของให้นะอ่ะเราได้ของจากไหนไม่รู้มาด้วยเอาไปเลย
อ๋อ
แต่น่าจะไว้สร้างบ้าน
เราเป็นคนให้ ผมเป็นคนให้เองอ่ะ
อ๋อเราเป็นคนให้ เฮ้ยนายให้เราได้ไงนายอยู่ด้านล่างอะไรอะช็อกโกแลตเหรอเฮ้ยบล็อกช็อกโกแลตเราขอหน่อยได้ไหม
เออ เออว่ะ ใช่ กินป่ะเออกินไหมกินไหม
กินกินกินเราอยากกินช็อกโกแลต
อ่ะลองกินดูครับลองทัชดูลองเลียดู
ยำครับ ยำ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 
เออทุกคนครับอาจจะเห็นในกลางจอหน่อยครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นของมดนะก็จะรำคาญหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
ช็อกโกแลตบล็อก เราไปต่อกันดีกว่าสร้างบ้าน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมสั่งให้เองเดี๋ยวผมสั่งให้
จะสร้างให้เลยเฮ้ยนายจะสร้างบ้านเราด้วยช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ครับใช่
เจ๋งนี่นี่
เออจะช่วยสร้างป่ะอยู่ตรงนี้มาดูตรงนี้มาดู
เอาเลย ไม่นายทำเก้าอี้ให้เรานั่งเหรอ เจ๋ง
<laughs> เออให้ทำให้ทุกอย่างเลยทุกคนผมก็อาจจะสร้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เติมบล็อกสรรหาบล็อก
ตั้งแต่ทำไมนายอยู่ดีๆนายอยากมาช่วยฉันนะ
เพราะว่า เราใจดีนั่นแหละครับผมโอเคครับทุกคนเฮ้ยโชว์ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
มีอะไรมองหน้าเราทำไมเรากำลังดูนายสร้างบ้าน เออ นายช่วยเก็บลิ้นหน่อยได้ไหมที่ว่าเราขอลิ้นนายมันน่ากลัวมาก เออไม่เอาลิ้นไม่เอาไปออกไป ลิ้นนายน่ากลัวจะตาย
แล้วโชว์จะมองอย่างนี้ทั้งคลิปเลยเหรอวะรอแป๊บรอแป๊บ อ่ะนี่มากินได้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 อ่ะกินกินจะได้หาอะไรให้โชว์ทำหน่อยไม่กินเก็บ
นายทำหลังคาให้เราด้วยเค้กเหรอ กินเปล่าเรากินไม่ได้เรายังไม่หิว
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับนี่มาโชว์เข้ามาเนี่ยผลบ้านใกล้เสร็จแล้วบ้านใกล้เสร็จแล้วอุ้ยทุกคนผมไม่ได้สร้างบ้านอะไรแบบนี้นานมากๆนานมากๆอ่ะอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เติมเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกใกล้เสร็จแล้วรอเลยอยากเนี่ยเราจะให้ของโชว์ไปตกแต่งรอครับเนี่ยเอาไปตกแต่งเอาไปตกแต่งอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ โอเคนั่นเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้านในเอง
ฮะ
จะวางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้กล่อง
โอเคครับโชว์เอาไปเอาไป
ไว้ตรงนี้อ่าฮะ
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายจะให้ของเรามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
ให้ทุกอย่าง ผมให้ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ยของเราจะเต็มแล้วนายงั้นเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องก่อนละกันชึบ
นายก็สร้างไปสิวะ เหมือนเอาบล็อกอะไรมารวมกันสักที่แต่แบบบล็อกไม่เป็นหลักเป็นแหล่งว่ะอยู่ๆก็อยากวางไม่ใช่อะไรหรอก
ชึบ ชึบ ชึบแล้วก็
อ่ะ
ชึบ
ผมจะหาบ้านที่แบบเป็นพิสดารหน่อยครับทุกคน
ไม่เอา แปะระฆังด้วยแปะระฆังแปะระฆัง
บ้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเป็นบ้านฟางดีไหมเฮ้ยบ้านนี้ก็สวย
ผมไฟแล้วเรารอเดี๋ยวรอมันสร้างไอ หลังคาให้เราหน่อยเอ้ยไหนอะหลังคาอะไรอะ
อ่ะ บ้านจากฟาง
เอ้ยหลังคาโคตรสวยเลยนะ
หรอนี่ไปชดเป็นเนี่ยหรือความจริงสวยป่ะ
เออ เราง่วงมากเลยนาย
อะไรเราก็หยิบ
เราเห็นอะไรเราก็หยิบ
ใช่ครับเราเห็นอะไรแล้วก็หยิบมาทำไมโชว์เงียบจังเลยโชว์นี่โชว์มีความสุขไหมครับเนี่ย
ดูนายสร้างนี่มันสนุกมากเลยนายรู้ไหม
โอเคโอเคโอเคครับโชว์มีความสุขครับโชว์มองผมก็ยิ้มแล้วโอ้โห ลบ
โอ้ยโอ้ย
จะสร้างอย่าขวางครับอย่าขวาง
อู้หู
แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้แหละ เสร็จละหลังคา
เสร็จแล้วฮะหลังคามันยังไม่เสร็จเลยเอ้ยเอ้าเอ้ยดาบนี้แดดได้ด้วยเหรอ
โน่หรอ สร้างไม่เป็นนายสร้างต่อหน่อยสร้างต่อให้หน่อยดิโชว์
นายสร้างต่อหน่อยเอาบล็อกมาสิ
มันคือบล็อกอะไรไม่รู้ครับ
บล็อกอะไรนะ
อ่ะเอาอะไรเพิ่มก็ได้อาโชว์มาเดี๋ยวผมแต่งข้างในครับโอ้โหคลิปนี้คลิปสร้างบ้าน นี่คือผมไม่ได้ช่วยคนนานมากแบบ นึกถึงสมัยเป็นคนดีอะทุกคนทุกวันนี้ไม่ได้เลวนะแบบแค่แบบไม่ได้ช่วยคนนาน คือแบบไม่ได้ช่วยคนนานไงเฮ้ยมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
นายรู้เปล่าว่าฉันแทบจะไม่เคยสร้างบ้านเลยนะฉันไม่ค่อยชอบสร้างบ้านเท่าไหร่
เฮ้ย ฉันไม่ค่อยได้สร้างบ้านเหรอเฮ้ยงั้น จังหวะนี้แหละเราจะทำให้โชว์ตกใจอยู่อยากแปลงร่าง
เอ้ยนายเก็บลิ้นสุดยาวของนายไป
เราจะแปลงร่างต่อเมื่อปวดขี้โอเค
เราจะแปลงร่างต่อเมื่อปวดขี้อ้าว นายปวดขี้เหรอนายก็เข้าไปขี้ในป่าเลย
ไอ้คือ โอเคได้ครับ
ไม่มีใครว่านายหรอก
เดี๋ยวกลับมาทีก็ร่างเดิมไปขี้ก่อน ถึงระดับที่ช่องเรา400,000 ซับต้องเล่นขี้กันแล้วไปคิดดู
โอ้ทุกคนบ้านของเราเสร็จแล้ว
โอเคกลับมาแล้ว มาแล้วอ่ะขี้
อ้าวนายขี้เสร็จแล้วเหรอ
โอ้โหทุกคน ล่าสุดเล่นขี้กันแล้วว่ะ400,000 ซับเล่นขี้ครับทุกคน อ่ะ อันนี้เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยนายมองขี้เราหน่อยดิเฮ้ยโชว์
โอ้ย เอ่ม
ขี้
นายให้ขี้ เอ๊ะนายขี้ใส่เรานี่นะ
<laughs> อยากรู้อะไร
ไปเก็บล้างขี้เลยธรรมชาติอยากรู้อะไรปะมีอะไรเลย
อยากรู้อะไรป่ะ พื้นมันไม่ใช่ช็อกโกแลตโอเค แต่มันคือ
อ้าว
บล็อก
มันคืออย่าบอกนะว่ามันคือขี้ของนายอ่ะ
ขี้ของ มันคือบล็อกขี้ของผมเองครับ
อี
<laughs>
อีฉันจะไม่เหยียบบ้านหลังนี้สกปรก
โอเค
เราไปดีกว่าทุกคน
โอเคงั้นจบคลิปเพียงเท่านี้เลยกันนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกริ่งให้ผมด้วยนะครับครั้งหน้าอย่าให้ผมแกล้ง
เราไม่อยู่กับนายแล้วนายชอบขี้ใส่เรา นายทำบ้านของเราด้วยขี้ของนายเราไม่อยากเหยียบขี้
แกล้งหรือช่วยคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาดีกว่าครับอยากให้แกล้งหรือช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับให้แกล้งช่วยใครคอมเมนต์มาได้เลยนะกดไลค์กันเยอะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะ500,000 แล้ว
เรากลับมาอยู่ตึกนี้ก็ได้ เผื่อตึกนี้